โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ทันด้วยเหรอ
เพื่อนเล่นอารีนากันมะ
ส้ม
ขอโทษค่ะ
เกลหัวอะไรจ๊ะ
มานี่สิ
เรียกใครอ่ะ
ไม่ดีใจอ่ะอยู่สีเดียวกัน นี่งอนอะไรเนี่ย
พี่พูดจาไม่เข้าหูหลายรอบแล้ว
พูดตอนไหน
หลายตอน หลายอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับพี่เราต้องรักกันนะ
อุ้ยพี่ เดี๋ยวค่ะ
กันหน่อยนะจ๊ะ
คน
ทุกเพื่อนทุกเพื่อน
ครับ
เห็นแล้ว
กลับมาทางนี้ครับกลับมาทางนี้แดงแดงแดงกลับมาทางนี้ครับ กลับมาทางเขียวครับทางเขียวทางเขียว ฟ้าชุบหนึ่งคนครับฟ้าชุบหนึ่งคน
พี่ชุบเพื่อนกันหน่อย
ไปกู้เพื่อนก่อนนะครับกู้เพื่อนก่อนกู้เพื่อนก่อน
ปิดเสียงเลยเพื่อน
สีแดงสีชมพูหน่อยสีแดงสีแดง
ชุบแล้วครับ cancel เลยชุบแล้วชุบแล้ว
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วสองคนครับเกี่ยวแล้วสองคน
สีแดงสีชมพูหน่อยครับสีแดงสีแดง
เกี่ยวแล้วคน
เขียวอยู่ฝั่งนี้
เอาพี่ชาย
โทษโทษขอโทษครับ
ครับคนในเวท
อย่าไปซีเรียสครับอย่าไปซีเรียส
พี่ไปเอาเพื่อนมาตรงนี้สิฟ้า
สีแดงสีฟ้าก่อนสีแดง
จริงครับจริงครับปิดสีแดงปิดสีฟ้าก่อนได้ครับ
สีน้ำเงินจุงจมูกค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้จุกไม่ได้จุกไม่ได้จุก
มีนะพี่ครับ สีแดงสีฟ้าครับสีแดง
สวยครับสีน้ำเงินสวยมากครับสีแดงครับสีแดงต่อนะครับ อีโมแล้วครับพี่ชาย สวยครับพี่สีแดงต่อนะครับ
น้ำเงินเล่นด้วยกันได้ไหมน้ำเงินอยู่ด้วยกันเยอะ กันหน่อยครับกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย ปีศาจลุกปีศาจ
นั่งคอมสิ
ปีศาจเอาเขาปีศาจ ปีโป้หรือเปล่า
พี่หนูว่านะ
พี่วุฒ
เบิร์ดเลยเพื่อนอันปะ
บอกแล้วชุบปีศาจ
พี่เกลเป็นปีศาจ
เห็นชูพี่เลยมานี่ดิ แล้วจะงอนทำไมเนี่ย
เอาก็ทำให้งอนทำไมอ่ะ
แล้วพี่ทำอะไรผิด
ผิด
อะไรนะคะ
ผิด
ผิดยังไง
ผิด ชุบเพื่อนหน่อยสีแดง
ชุบอยู่จ้า
สีส้มก่อนสีส้มก่อน
เอาสีส้มก่อน
น้องสีส้มด้วยเพื่อน
เอาสีส้มให้หมดเอาสีส้มก่อน
สีส้มได้หมดแล้วครับ
เพื่อนสวยสวย
ยืนยืนยืน
กูเพื่อนหน่อยครับกูเพื่อนหน่อยกูเพื่อนหน่อย
กูต่อได้ป่ะเพื่อนกูต่อได้ป่ะ
แล้วเรากูเพื่อนครับกูเพื่อนกับกูเพื่อน
แรงกลับมาหน่อย
กลับมาทางนี้ครับกลับมาขวาครับกลับมาขวา
พี่กันหน่อยกันหน่อย พี่ผู้หญิงสลบพี่ผู้หญิงเขาสลบ เอาสีชมพูเอาสีชมพู
เพื่อนเด็กเพื่อนเล่นให้หน่อยเด็กขายหน่อยเด็ก
หนูเกิดแล้วพี่
สีน้ำเงินจุกจมูกค่ะทุกคน
ไม่ได้จูครับไม่ได้จูครับ สีน้ำเงินสีฟ้า วันทูพี่วันทูท่องไว้วันทู
สวยปีศาจ
ขอโทษค่ะ พี่ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนอยู่ พี่ผู้หญิงเขานอนอยู่ พี่ผู้หญิงเขานอนอยู่
น่าจะง่วงหรือเปล่าพี่เขานอนเขาน่าจะง่วงปะ
หนูชุบอยู่
โทษครับ
ไอพี่จูนี่ว่ะ
สวย
พี่ชุบเพื่อนหน่อย
สีแดงเล่นแยกกันอะ
จุบรับจุบรับจุบรับ
เฮ้ยทำจริงเนี่ย
ไอ้หนุ่มพี่
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
พี่กันไว้หน่อย กันอีกต่อยต่อยไว้ต่อยไว้
น้ำเงินมาเล่นรวมกันหน่อย ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน
กันหน่อยกันหน่อย
กันหน่อย
ยาหมดเกลี้ยงเลย
มากันเพื่อนก่อนกลับมากันเพื่อนก่อนสีแดง
พี่กันเพื่อนหน่อยพี่กันเพื่อนหน่อยไปเขียวอ่ะเขียวอย่าพี่เขียวอย่านัว เขียวกลับมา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 เล่นด้วยกันเขียว
หลงหลงอย่ายุ่งอย่าหลงอย่ายุ่งกับพี่สิ
เขียวกลับ กันให้กันให้
พี่ขอโทษหลง
ลืมเงินเล่นรวมกับเพื่อนหน่อย
ผมหมด
เพนหนูหมดพี่เพนหนูหมด
593ครับเพนหมด593
953กับเพนหมดเขา9953ครับเพนหมดครับ
กันหน่อยนะสีน้ำเงินรีบ
ผมจะเอาชัยชนะมาฝาก
เอ้ยแดงลี
เล่นไปก่อนพี่ สวยเล่นไปเลย ว่ามันไม่มีคนกันแล้วมันเหลือคนเดียวแล้วอะ
พี่จุบเพื่อนหน่อยเราตายจริงไงแกต้อง
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ขอที่กำบังหน่อยนะครับ
สีเขียวมันมาเก็บไปแล้วอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาลุมเขาลุม
มานี่ พี่พูดอะไร
เยอะ
เยอะยังไง
หลายอย่างนะ
ยกตัวอย่างสิ
ก็
ยก
หลายอย่าง ว่าหนูไม่เก่ง
ก็แซวเล่นหรือเปล่า
แซวเล่นก็แซวเล่นแล้วก็ง้อหนูด้วย แต่พี่ก็ไม่ง้อ
ก็ไม่รู้ว่าหนูงอนก็แซวเล่นเฉยๆไม่ได้คิดอะไร
แล้วก็กวนหนูอีก
กวนยังไงคะ
ทิ้งหนูด้วย
ทิ้งที่ไหน
ที่พี่ไปกับพี่บัสไง
ก็บ้าสบอกให้รีบไป
นั่นแหละ
ในใจพี่คิดอยู่แล้วว่าหนูงอนแน่
อืม
ก็งอนจริงด้วย
รู้นี่
ง้อฉันหน่อยได้ไหมนะคนดี
ทำทำไมรู้แล้วทำทำไม
อยู่85ใช่ไหมเดี๋ยวไปรับ